เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวเนตรนภา จิณะไชย ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าวังผาประชารัฐวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา น่าน เขต สอง ประสบการณ์ในการดำรงตำแหน่ง ยี่สิบสาม ปี เป็นผู้ขอรับการประเมิน รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ ระดับชาติ ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการบริหารจัดการ ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน ซึ่งมีองค์ประกอบ สอง องค์ประกอบดังนี้ โรงเรียนบ้านท่าวังผาประชารัฐวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาน่านเขต สอง บริหารงานภายใต้รูปแบบ พี ดี ซี เอ พลัส ที พี Model ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านการศึกษา สร้างความศรัทธาอย่างยั่งยืน มีการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผน โรงเรียนมีผลการประเมิน ระบบการประกันคุณภาพภายใน จากหน่วยงานต้นสังกัด ระดับดี และจากการประเมินภายนอกรอบ สี่ อยู่ในระดับดีมาก และยังส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Awards ผลงานด้านบริหารจัดการดีเด่น องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ ผู้เรียนอ่านออกคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหนึ่งแปด ผู้เรียนเขียนได้คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดห้าหก ตัวชี้วัดที่ สอง ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดเป็น ทำเป็น คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามห้า จากผลการประเมินของสมสรอบ สี่ อยู่ในระดับดีมาก ตัวชี้วัดที่ สาม ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบ โอเน็ต ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลคะแนนเฉลี่ยของการทดสอบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ตัวชี้วัดที่ สี่ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ อยู่ในระดับดีเยี่ยม เป็นผลมาจากโรงเรียนเป็นหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา ของสภาวัฒนธรรมจังหวัดน่าน กรมการศาสนา ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างหลากหลาย มีโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม นักเรียนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ ห้า ผู้เรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะทางวิชาการจากสถาบันต่างๆ หลายรายการ มีดังนี้ องค์ประกอบที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา มีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จัดทำระบบเก็บข้อมูลนักเรียน และข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา ตามโครงสร้างงาน สี่ กลุ่มงาน ทำให้สามารถนำข้อมูลไปใช้ในการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีเว็บไซต์ เว็บเพจ ผ่านระบบโซเชียลเน็ตเวิร์ก เพื่อเผยแพร่ข้อมูลกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สอง การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ จัดให้มีโครงการพัฒนาห้องสมุดที่มีมาตรฐาน มีปริมาณหนังสือที่เพียงพอและทันสมัย มีการให้บริการจัดการเรียนการสอนเสริม หลักสูตรในรายวิชาภาษาจีน และรายวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมให้กับนักเรียน มีอุปกรณ์เทคโนโลยี โปรเจคเตอร์ติดตั้งทุกห้องเรียน และห้องปฏิบัติการอย่างครบวงจร ตัวชี้วัดที่ สาม การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายและความต้องการในการแก้ปัญหาของสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน จากการดำเนินงานทำให้มีผลการประเมินภายนอกจากสมส รอบที่ สี่ ในมาตรฐานที่ สอง อยู่ในระดับดีมาก ตัวชี้วัดที่ สี่ การให้บริการด้านอาคารสถานที่ในสถานศึกษา สะอาด ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ โดยมีการบริหารอย่างเป็นระบบ มีระบบการซ่อมบำรุงอยู่เสมอ เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้บริการ มีการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด อุปกรณ์ดับเพลิง ผลการดำเนินงาน ทำให้ผลการประเมินจากสมสรอบที่ สี่ ด้านการบริหารจัดการอยู่ในระดับดีมาก ตัวชี้วัดที่ ห้า การบริหารจัดการด้านงบประมาณ ดำเนินงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และเน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการกำกับ นิเทศ ติดตาม และรายงานโครงการตามแผนอย่างต่อเนื่อง ยึดระเบียบทางราชการ เป็นโรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาน่านเขตสอง ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานด้านบุคคล จัดให้มีโครงสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจน มีโครงการพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมให้เข้ารับการอบรม ประชุม ศึกษาดูงาน และการประเมิน เพื่อให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น รวมทั้งพัฒนาบุคลากรตามมาตรฐานวิชาชีพครูอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี จากการดำเนินงานทำให้บุคลากรได้รับรางวัลระดับประเทศหลายรายการ ขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร ผู้ปกครอง นักเรียน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ช่วยผลักดันให้การจัดการศึกษาของสถานศึกษาบรรลุตามเป้าหมาย ขอบคุณค่ะ